ในสุภาษิตบทที่สิบเก้าข้อที่สิบเจ็ด ผมชอบข้อนี้มากนะครับบอกว่า คนที่เมตตาคนยากจนก็ให้พระยาเวห์ทรงยืม เพราะและพระองค์จะทรงตอบแทนการกระทำของเขาคนที่ปล่อยเงินกู้เอ๋ยปล่อยเงินกู้เพื่อหวังอะไร เพื่อหวังจะได้ดอกเบี้ยใช่ไหมจะได้เงินคืนได้กำไรเยอะๆในพระคัมภีร์ตอนนี้แนะนำวิธีปล่อยกู้ที่ไม่โดนชักดาบแน่นอน ไม่โดนโกงแต่จะได้คืนทั้งดอกทั้งต้นอย่างกำไรอย่างงดงามแน่นอน ก็คือให้ใครยืม ให้พระเจ้ายืม โอ้ เวลาปกติเพื่อนมันยืมเงินเราใช่ไหมยืมไปร้อยหนึ่งมันคืนร้อยยี่สิบโอ้นี่กำไรใช่ไหมแต่ถ้าให้พระเจ้ายืมยืมร้อยหนึ่งพระองค์คืนสองพันโอ้โหไอ้นี่กำไรกว่ากันเยอะเลยผมก็เลยชอบข้อนี้มากเทคนิคการรวยการเจริญการมั่งคั่งอยู่ในข้อนี้คือทำยังไงวิธีให้พระเจ้ายืมก็คือว่าให้เมตตาคนที่ยากจนใครก็ตามที่เมตตาสงสารต่อคนยากจนพระเจ้าสัญญาว่าจะตอบแทนเขาอย่างแน่นอนคนที่เมตตาคนยากจนก็ให้พระเจ้าทรงยืมและพระองค์จะตอบแทนการกระทำของเขาอย่างแน่นอน ถ้า เพื่อนคนไหนยืมเงินเราแล้วไม่คืน มันบอกจะคืนแล้วมันไม่คืนแปลว่าเพื่อนคนนั้นโกหกไม่ซื่อสัตย์เชื่อถือไม่ได้แล้วพระเจ้าของเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าพระเจ้าของเราโกหก ไม่ซื่อสัตย์เชื่อถือไม่ได้หรือเปล่าเปล่าเลยพระเจ้าสัตย์ซื่อและสัตย์จริงพระองค์ทรงรักษาความยุติธรรมพระองค์ไม่เคยเป็นหนี้อะไรใครดังนั้นใครก็ตามที่ปล่อยกู้ให้พระเจ้า คือให้พระเจ้ายืมจะได้รับการตอบแทนอย่างแน่นอนสำหรับคนที่เป็นคริสเตียนมานานพอสมควรแล้วจะสังเกตสิ่งนี้ได้บางคนสังเกตได้จากตัวเองบางคนตัวเองไม่ค่อยให้ช่วยคนยากจนก็ลองสังเกตจากเพื่อนๆของท่านหรือคนที่ท่านรู้จักสังเกตไหมใครก็ตามที่ชอบช่วยคนจนช่วยเหลือคนอื่นชีวิตของเขาจะเจริญขึ้นเจริญขึ้นสังเกตเห็นเห็นเลยเมื่อเราเมตตาสงสารช่วยเหลือคนที่ลำบากยากจนกว่าเรา พระเจ้าจะตอบแทนเราอย่าง มากมายอย่างแน่นอนเพราะอะไรเพราะพระคัมภีร์ตอนนี้สัญญาเอาไว้ ถ้าพระองค์ไม่ทำอย่างนั้นพระองค์จะกลายเป็นพระเจ้าผู้พูดโกหกผู้มุสาซึ่งเป็นไปไม่ได้พระเจ้าสัตย์ซื่อและสัตย์จริงถ้าเราช่วยคนยากจนแล้วเรากลับยิ่งจนลำบากกว่าเดิมแสดงว่าพระเจ้าไม่สัตย์ซื่อในสัญญาของพระองค์ซึ่งเป็นไปไม่ได้พระเจ้าสัตย์ซื่อและสัตย์จริงอย่างแน่นอนดังนั้นวันนี้จะรอช้าอีกทำไม ความรวยอยู่ข้างหน้าท่านแล้ว รีบปล่อยกู้ให้พระเจ้ากันเถอะโดยการช่วยเหลือคนยากจน สำหรับน้องๆบางคนอาจจะบอกหนูก็จนจะแย่อยู่แล้วกินยังไม่ค่อยจะมีจะกินเลยไม่ว่าเราจะจนแค่ไหนก็ตามเรารวยกว่าบางคนเสมอคิดดูดีๆไม่ว่าเราจนแค่ไหนก็ตามมีบางคนที่มันจนกว่าเรามีเพื่อนบางคนเรามีตังไปโรงเรียนแค่สองบาทมันไม่มีสักบาทเลยงั้นงั้นแบ่งให้ห้าสิบสตางค์ ช่วยเหลือคนยากจนแล้วรับรองว่าจะเห็นการอวยพรซึ่งมาจากพระเจ้าอย่างแน่นอน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นและเป็นเคล็ดลับที่น่าตื่นเต้นมาก ลองดูได้เลยผมเจอมานับครั้งไม่ถ้วนผมเห็นคนแล้วคนเล่าเจอจากชีวิตของตัวเอง เมื่อช่วยคนจนพระเจ้าตอบแทนไม่ใช่เป็นแค่สิบเท่านะครับเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับคือช่วยเขาแค่นี้โอ้แต่การตอบแทนจากพระเจ้ามามหาศาลเลยดังนั้น เวลาเจอคนจนคนลำบากให้ถูมือ หวานแล้วเรา การอวยพรพระพรใหญ่มาถึงแล้ว แต่ว่าพระคัมภีร์บอกว่า ใครก็ตามที่เอามืออุดหูไม่ฟังเสียงร้องของคนยากจน เมื่อเขาร้องทูลจะไม่มีใครฟังเมื่อเขาร้องเรียกจะไม่มีใครฟังแปลว่าอะไรไหมแปลว่าถ้าคนจนร้องขอให้ช่วยแล้วเราไม่ช่วย ต่อมาเวลาเราร้องขอให้ช่วย จะไม่มีใครช่วยและพระเจ้าก็จะไม่ช่วยเหมือนกัน เพราะว่าหว่านสิ่งใดก็เก็บเกี่ยวสิ่งนั้นดังนั้นเวลาเจอเพื่อนหรือเจอคนที่ลำบากยากจนนะครับอย่าคิดว่าเสียตังค์อีกแล้วมันต้องให้มันอีกแล้วเนี่ยอันนี้เป็นท่าทีที่ไม่ถูกว่าโอ้ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าประทานหนทางรวยมาให้เราอีกแล้วหนทางได้รับพระพรมาให้เราอีกแล้วแล้วช่วยเหลือเขาแล้วเราจะเห็นการอวยพรซึ่งมาจากพระเจ้าอย่างแน่นอนอย่างแน่นอนเรื่องนี้นั่งยันยืนยันนอนยันได้เลยนะครับ